ทำไมมึงทำอย่างนี้วะ
ไม่บอกว่าเราจะเรียนจบไปด้วยกันไง
กูยังอยากกินข้าวฝีมือมึงอยู่นะ
พวกกูทำอะไรผิดวะ ทำไมมึงต้องทิ้งพวกกูไปด้วย
มึงเป็นคนเห็นแก่ตัวเลย
พวกเขาคงไม่รู้ตัว ว่าจริงๆแล้วที่เพื่อนเขาต้องตาย เป็นเพราะพวกเขา เลิกเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก